สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำองุ่นดองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นสดนะ ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวจะเอามาใส่ขวดโหลนะคะ ขวดโหลแก้วแบบนี้นะ ก็จะมีฝาปิดด้วย อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายใช้สองถ้วยตวง อันนี้จะเป็นเกลือ เกลือใช้ห้าสิบกรัมนะคะ อันนี้น้ำสะอาดนะคะ ใช้ครึ่งลิตรนะ ต้มน้ำใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือ ให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายนะคะ ให้ให้เดือดค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นนะ อันนี้นะคะ น้ำที่ต้มไปนะคะ พักให้เขาเย็นเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะเอามาเทใส่ขวดโหลนะคะ ที่ใส่องุ่นนะ เทใส่ให้ท่วมองุ่นนะ คิดว่าพอดีค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ประมาณสามวันสี่วันนะคะ ก็จะกินได้ค่ะ ที่นี่เขาก็ปิดฝาเลยค่ะ อันนี้นะคะกระดองครบห้าวันแล้วค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะไว้แค่ สามสี่ วันนะคะ ที่ไหนได้ห้าวัน สีสวยนะคะ เดี๋ยวตักมาดูนะคะว่าเป็นยังไง เอาไปจิ้มกับพริกเกลือนะคะ คงจะอร่อยน่าดูเลย อันนี้นะคะองุ่นนะ เปลี่ยนมาใส่กระปุกน้อยเนาะ ก็เต็มกระปุกพอดีจ้า เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน เก็บได้หลายวันนะคะ แช่ตู้เย็น สังเกตได้นะคะ น้ำดองบ่เป็นฟองเลยค่ะ ถ้าน้ำดองเป็นฟองแสดงว่าบ่ดีนะคะ อันนี้บ่เป็นฟองเลยนะ ลองไปใช้ดู ลองไปทำดูจ้า วิธีนี้ง่ายนะ กินแล้วบ่ท้องเสีย สะอาดปลอดภัยนะคะ ทำเองกินเองเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ